โอมสิแม่โจได สิแม่โจได เอาหัวใจคืนมา โอ้ย เอาหัวใจคืนมา
และเมื่อพระบิดาได้ท่องมนต์คาถาเปิดตาผี เสียงเหล่านี้ก็ได้ดังไปฮอดจอย
เข้ามาติอ้าย เข้ามาติ
จอยบ่รอช้าแล้วเด้อ
และเมื่อเสียงสวดได้ยินถึงหูจอย จอยจึงได้ฮู้โตว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผี แต่จอยก็บ่กล้าฮ้องออกมา เพราะย้านผีฮู้โต
เป็นหยังล่ะอ้ายคือเฮ็ดหน้าแนวนั้นน่ะ
เปล่าครับ คือว่าอ้ายปวดฉี่น่ะ
โอ้ย เสียอารมณ์หมดว่ะ ปวดกะฟ้าวไปติ
ครับ ครับ
และเมื่อผีเว้าแนวนั้น จอยจึงถือโอกาสแล่นหนีเข้าอย่างไว
เอาละ กูบ่อยู่ละเด้อ แล่นให้ไว แล่นให้ไว
สิไปไส
มันมาแนวใดวะ เอ้ย ไป
สิยอมเป็นผัวบ่
ปล่อยจอยเถาะ จอยบ่ทันอยากตาย
ถ้ามึงบ่ยอมกูสิฆ่ามึง
ปล่อยผมแหน่เถาะ ปล่อยผมแหน่
ไปซะ
และเมื่อจอยกำลังตกอยู่ในอันตราย พระบิดาก็มาช่วยไว้ทัน
หนีไปซะอีผีกระแดะ
ข้าวสารเศษที่มึงวีใส่บ่เจ็บเท่ามึงด่ากู
พระบิดาด่าผีได้รุนแฮงมากเลยครับ จอยเป็นอิหยังนะ โอ้ไม่ เสี่ยวกูตายแล้ว
ผีดูดวิญญาณจอยไป 50% จากนั้นจอยจะกลายเป็นคนบ่เต็ม
โอ้ เบิ่งดูมันซักแงกๆ พอสิมีทางช่วยบ่ท่าน
มันก็พอมีอยู่
แนวใดครับ ช่วยหมู่ผมแหน่
เฮ้ย ถ้าตะเว็นตกดินและพระจันทร์เต็มดวง จัดพิธีเอิ้นขวัญจอย
แล้วถ้าตะเว็นตกดิน แต่พระจันทร์บ่เต็มดวงเด้ครับ มันสิเป็นแนวใด
จัก อย่าเว้านอกบทติล่ะ
ลืมครับ และเมื่อจอยเป็นแนวนี้ พระบิดาและเพื่อนๆ จึงได้จัดพิธีเอิ้นขวัญจอย เพื่อให้จอยได้กลับมาเป็นปกติ เมื่อตกค่ำได้ที่และพระจันทร์เต็มดวง ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มพิธี